อย่าเสียเวลายึดติดกับคนที่ไม่เห็นค่าเรา เพราะทุกวันคือโอกาสใหม่ที่เราจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่า สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ฉันอยากจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยเจอในชีวิต เป็นเรื่องของความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ว่าทำไมเราถึงต้องยึดติดกับคนที่ไม่เห็นค่าเรา เชื่อว่าหลายคนอาจเคยมีประสบการณ์หรืออาจกำลังเผชิญกับความรู้สึกนี้อยู่ การที่เราทุ่มเททุกอย่างให้ใครสักคน แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้กลับมาคือความเจ็บปวด ความผิดหวังและการตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราไม่มีค่าอะไรเลยหรือ ถ้าคุณเคยมีคำถามแบบนี้ในใจ วันนี้เราจะมาช่วยกันหาคำตอบค่ะ เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรเสียเวลาอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา และที่สำคัญเราจะพูดคุยกันว่าเราจะก้าวต่อไปอย่างไรเพื่อที่จะพบเจอกับสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต ก่อนอื่นฉันอยากให้ทุกคนลองคิดตามคำถามนี้ค่ะ เคยไหมที่เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ใครบางคนพอใจ แต่สุดท้ายเขาก็ยังมองไม่เห็นในสิ่งที่เราทำเลย บางครั้งเราอาจจะคิดว่าถ้าเราทำดีมาก พอถ้าเราพยายามมาก พอคนคนนั้นจะเปลี่ยนใจและหันมาเห็นคุณค่าของเรา แต่ความจริงก็คือในความสัมพันธ์ที่ขาดความสมดุล คนที่ไม่เห็นค่าของเราตั้งแต่แรก อาจจะไม่มีวันเห็นค่าเราเลยไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม แล้วทำไมเราถึงยังยึดติดล่ะ นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ บางคนอาจยึดติดเพราะกลัวความเหงา กลัวการเริ่มต้นใหม่หรือบางทีเราก็อาจจะเชื่อว่าการปล่อยมือจากใครสักคนเป็นการยอมแพ้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราปล่อยมือจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเจ็บปวด ไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ มันคือการรักตัวเองและการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบกับสิ่งที่ดีกว่า ฉันอยากให้ทุกคนลองมองดูตัวเองนะคะ ลองถามตัวเองว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองหรือเปล่า คุณค่าในตัวเองหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า self worth คือสิ่งที่เรารับรู้ว่าตัวเราเองมีคุณค่าแค่ไหน เรามีความหมายกับตัวเองอย่างไร และเราสมควรที่จะได้รับอะไรในชีวิตนี้ ฉันขอยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ลองนึกถึงธนบัตรใบละ1,000 บาทนะคะ ไม่ว่าจะถูกพับถูกขยำหรือเปื้อนโคลนมูลค่าของมันก็ยังคงเป็น1,000 บาทเสมอใช่ไหมคะไม่มีใครสามารถลดมูลค่าของธนบัตรนั้นได้ เพียงเพราะมันดูไม่สวยงาม แต่ในชีวิตจริงเรามักจะลืมข้อนี้ไปค่ะ เราให้คนอื่นมาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง แค่เพราะพวกเขาไม่เห็นค่าเรา แล้วทำไมเราถึงปล่อยให้เป็นแบบนั้นล่ะคะ จริงๆ แล้วคนที่ควรเห็นค่าของเราที่สุดคือตัวเราเองค่ะ ไม่ใช่ใครอื่น เพราะถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ใครจะมองเห็นล่ะคะ ฉันเคยได้ยินเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอทุ่มเททุกอย่างให้กับคนรัก เธอทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่าเขาต้องการ เธอคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจจะหันมารักและใส่ใจเธอมากขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขากลับยิ่งทำเหมือนไม่สนใจเธอเลย เขาไม่เห็นค่าในสิ่งที่เธอทำ แม้เธอจะเจ็บปวดแค่ไหนเธอก็ยังอยู่ต่อไป เพราะเธอคิดว่าเธอไม่มีใครอีกแล้ว และเธอกลัวที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เธอเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเอง เริ่มออกไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ลองทำสิ่งใหม่ๆ และเลิกคาดหวังจากคนที่ไม่เห็นค่าเธออีกต่อไป สิ่งที่น่าแปลกใจคือชีวิตของเธอกลับดีขึ้นมากค่ะ เธอได้พบเจอผู้คนที่เห็นค่าในสิ่งที่เธอเป็น และเธอกลายเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกทุกคน การปล่อยมือจากคนที่ไม่เห็นค่าเรา ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่แปลว่าเรากล้าพอที่จะเลือกชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวเอง ทุกคนคะ เรามีชีวิตอยู่เพียงครั้งเดียว เรามีเวลาที่จำกัดแล้ว ทำไมเราต้องเสียเวลาที่มีค่าของเราไปกับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดด้วยล่ะคะ ลองถามตัวเองดูอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีความสุขไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วค่ะ ฉันขอฝากไว้ว่าทุกวันคือโอกาสใหม่สำหรับเราไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร จะล้มเหลวหรือผิดหวังมากแค่ไหน ขอให้เชื่อว่าวันพรุ่งนี้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ จงรักตัวเองให้มากพอที่จะเดินออกจากสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข และจงให้โอกาสตัวเองได้พบกับสิ่งที่ดีกว่า ขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดกับเรื่องราวดีๆ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ